Uh-oh. I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
But I'll bet you want.
สวัสดีครับ พบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมกับผมเอฟธัญนพในช่วงเปิดโลกอาเซียนสู่มืออาชีพครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพ ที่มีความสำคัญต่อเราทุกคนเป็นอย่างมากครับเพราะว่าในยามที่เราเจ็บป่วยนะครับบุคลากรที่มีอาชีพนี้จะคอยทำหน้าที่ดูแลรักษาเราให้กลับมาหายดีเหมือนเดิม ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือหมอและพยาบาลนั่นเองครับและวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่โรงพยาบาลนะครับที่เพิ่งได้รับรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจลำดับที่ 1 ของประเทศครับนั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับ
ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ชัยเวชนุชประยูรนะครับผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าถึงการที่โรงพยาบาลนะครับได้รับรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจลำดับที่1ของประเทศนะครับ
อ๋อครับก็โรงพยาบาลเราเนี่ยก็ มีผู้ประกันตน
ครับ
จำนวนเยอะนะครับปัจจุบันนี้ก็มีถึง 300,000 คน
ครับ
คณะกรรมการก็มาดูโดยอาศัยเกณฑ์ว่าหนึ่งก็คือว่าเราดูแลผู้ประกันตนดีให้ความสะดวกเขาให้ความใส่ใจเขา
ครับ
แล้วก็ประการที่สองเนี่ยเราก็ไม่มีข้อร้องเรียนจากผู้ที่มารับบริการผู้ประกันตนที่มารับบริการนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็3เนี่ยเรามีมาตรฐานในการดูแลมีการบันทึกพยาบาลดีมีการบันทึกของแพทย์ดี สมกับเกณฑ์ของเขาก็เลยได้รับรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจที่สำคัญคือไม่มีผู้ประกันตนร้องเรียน
ครับ ครับ 300,000 กว่าคนไม่มีใครร้องเรียนเลยสักรายเดียวอาจารย์ครับปีหน้าเราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยสมบูรณ์แล้วนะครับถ้าเกิดพูดถึงตรงนี้นะครับทางโรงพยาบาลมีการเตรียมความพร้อมในการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนยังไงบ้างครับ
ไม่มีการ คือดูแลคนไข้ ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าครบวงจรคือป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็ดูแลแบบที่เรียกว่าองค์รวมเพราะว่าดูทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณแล้วก็เรื่องของสังคมด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราก็ต้องยกระดับขีดความสามารถ ให้มากขึ้นตามลำดับนะครับ
ครับ
จากการดูแลในระดับที่เป็นทั่วไป ที่เรียกว่าทุติยภูมิเนี่ยเราก็จะพัฒนา ให้เป็นศูนย์ชำนาญการด้านต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า
ครับผม
ถ้าเผื่อเข้าสู่เศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเรื่องภาษาเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ เจ้าหน้าที่ทั้งพยาบาลก็ดีทั้งแพทย์ก็ดีได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ มากขึ้น
สำหรับในส่วนของตัวบุคลากรบ้างครับคือทั้งหมอนะครับหรือว่าพยาบาลก็ดีหรือว่าจะเป็นบุคลากรที่เจ้าหน้าที่บริการด้านอื่นๆก็ดีครับมีการพัฒนาในส่วนของบุคลากรเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็การพัฒนาก็ จะเป็นในเชิงของวิชาการ
ครับ
นะครับในการที่จะ พัฒนาตัวเองให้มีความรู้แล้วก็ตามเทคโนโลยีให้ทัน
ครับ
และสุดท้ายที่เราเน้นก็คือว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คงจะต้อง มีจริยธรรม
ครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ครับให้มีจริยธรรม
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาแนะนำโรงพยาบาลดีๆนะครับที่เตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ชลบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติคงจะสบายใจได้นะครับในยามที่ตัวเองเจ็บป่วยนะครับเมื่อได้มาเข้ารับการรักษาที่นี่ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ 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 ยินดีสวัสดีครับ
ขอเจริญพร นับว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าหมอและพยาบาลเนี่ย ซึ่งจะต้องจำเป็นจะต้องรักษาผู้ที่เจ็บป่วย แล้วในประเทศของเราตอนนี้ก็เข้าสู่ในเรื่องของอาเซียน ในการที่หมอและพยาบาลเนี่ยก็ต้องมีความรู้ในการที่จะพัฒนาในด้านภาษาอังกฤษเพื่อจะสื่อสาร ในการที่เข้ามานี้ อาตมาภาพได้รับมอบหมายนั่นก็คือคุณหมอและพยาบาลเนี่ย เวลาทำงานต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนอกเหนือจากการที่เราเนี่ยเข้ามาพัฒนาในเรื่องภาษาแล้วก็ยังได้สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นทั้งภาษาไทยเพื่อที่จะรักษาใจให้คนไข้ที่เข้ามารักษา
จริงๆ แล้วอาชีพพยาบาลหมอ ผู้ให้บริการทางการแพทย์มีความสำคัญต่อการก้าวเข้าสู่ AEC แน่ๆ เพราะว่าปัจจุบันเวลาเราปฏิบัติงาน ภาษามีความจำเป็น เพราะว่าต่างชาติเข้ามารับการรักษากับเราตลอดเวลา
โรงพยาบาลได้เปิดโอกาสให้ในฝ่ายต่างๆ ได้เตรียมความพร้อมด้วย ซึ่งฝ่ายการพยาบาลของเราเนี่ยค่ะได้เปิดคอร์สให้มีการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งโรงพยาบาลครับที่เตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือว่า AEC นะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับนั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับที่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งในเรื่องของการรักษาผู้ป่วย และเพิ่มบุคลากร 20 ภาษา เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ที่จะมาถึงนี้ครับนั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับที่เพิ่มความแข็งแกร่งในเรื่องของการรักษาผู้ป่วย และเพิ่มบุคลากร 20 ภาษาครับเพื่อที่จะตอกย้ำในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาค่อนข้างมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยค่ะไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวในกลุ่ม AEC เท่านั้น ก็ยังมีคนไข้ในกลุ่มประเทศทางยุโรป หรือว่าอเมริกัน หรือว่าประเทศอื่น ๆ ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลของเราก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของด้านภาษาเองอะค่ะโรงพยาบาลเราค่อนข้างให้ความสำคัญของภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ ทั้งบุคลากรทางด้านต่างๆ ทั้งการแพทย์เองพยาบาลเภสัชกร แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รับคนไข้ ทุกคนก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งหมด คนไข้ไม่ได้พูดแค่ภาษาเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเราก็จะมีล่ามให้บริการมากกว่า 20 ภาษา ซึ่งถ้าเกิดเป็นกลุ่มภาษาหลักๆของเราอะค่ะก็จะมีล่ามให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีการ train หรือว่ามีการส่งเสริมให้พยาบาลหรือว่าบุคลากรเหล่านั้นไปเรียนแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมีความสามารถที่เหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าเหนือกว่าบุคลากรอื่น ๆ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลและบุคลากรต่างๆนะครับในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะครับให้เกิดความมั่นใจว่าในยามที่เราประสบอุบัติเหตุ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับจะมีทีมแพทย์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานนะครับดูแลรักษาเราอยู่เสมอครับและต่อไปนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีได้อย่างสบายใจแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามพี่อ๊อนะครับไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันต่อเลยครับ ส่วนผมนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ